การต่อสู้ระหว่างไซตามะกับกาโร่เป็นไปอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายแล้วกาโร่ก็แพ้ไซตามะอย่างราบคาบ สู้ไม่ได้เลยครับ ไม่ว่าจะทำวิธีการไหนก็ตาม ก็สู้ตัวบั๊กตัวนี้ไม่ได้ สุดท้ายกาโร่ก็จัดการด้วยการพูดด่าไซตามะต่างๆนานา ไซตามะเนี่ยถึงกับอึ้งและก็ไม่พูดอะไรเลยครับ เพราะว่ากาโร่พูดอยู่ฝ่ายเดียวเท่านั้น ส่วนไซตามะก็ไม่ได้พูดอะไรเลย ได้แต่ยืนนิ่งๆฟังกาโร่พูดอยู่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นกาโร่เห็นอย่างนั้นก็เลยถามไซตามะไปว่าเอาแบบนี้ละกัน นายลองตอบคำถามฉันมาสิถ้าแกฆ่าฉันแล้วแกจะได้อะไรทำไมแกถึงอยากจะฆ่าฉันล่ะแกมีความสำนึกในหน้าที่เหมือนฉันไหมทำไมแกถึงมาเป็นฮีโร่ไซตามะฟังจบแล้วเขาก็นิ่งไปและภาพก็ตัดมาที่หน้าเอ๋อของพี่ไซตามะไซตามะนิ่งไปสักพักเขาก็ใช้มือข้างขวาของตัวเองยกขึ้นมาเหมือนกำลังจะครุ่นคิดเขาคิดอะไรไม่ออกหลังจากนั้นเขาก็ใช้นิ้วของเขาแหย่เข้าไปที่รูจมูกด้านขวาของเขาเขาแคะจมูกออกมาและก็ปั้นๆและแล้วเขาก็ดีดออกไปเขาอยู่นิ่งๆอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ขอขำนิดนึงนะครับหลังจากนั้นไซตามะก็ตอบกาโร่ได้ มันเป็นงานอดิเรกนะส่วนกาโร่ได้ยินดังนั้นกาโร่ก็ถึงกับนิ่งความรู้สึกของกาโร่ณตอนนี้หลังได้ยินคำพูดของไซตามะที่พูดออกมาเหมือนกับว่าเขาอยู่เพียงลำพังท่ามกลางความมืดในคืนนี้คำพูดทั้งหมดคำถามทั้งหมดที่เขาถามชายที่อยู่ต่อหน้าเขาชายที่สามารถกำราบเขาได้เหมือนกับคำพูดที่เขาถามไปทั้งหมดมันไม่ได้เข้าหูของผู้ชายคนนี้เลยกาโร่นั้นรู้สึกอยากจะด่าไซตามะมากๆเลยแต่ก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าไซตามะกาโร่ได้พูดออกมาว่าแกไอ้บ้าเอ้ยเมื่อแกฟังฉันอยู่หรือเปล่าแกฟังฉันบ้างหรือเปล่าอย่ามาล้อเล่นนะเว้ยทำไมแกนี่แกกล้าดียังไงอ่ะแกโอ้โหแก ตอนนี้กาโร่เหมือนกับคนที่กำลังจะเสียสติไปแล้วแต่แล้วกาโร่ก็นึกอะไรขึ้นได้และพูดออกไปแกฉันรู้แล้วฉันเคยเห็นแกที่ไหนฉันเคยเห็นแกที่ไหนมาก่อนแกนั่นเองแกในตอนนั้นแกที่สนามเด็กเล่นนั่นส่วนไซตามะที่ฟังอยู่ก็ยังงงต่อไปครับทำหน้าเออแล้วก็ตอบกาโร่ไปว่า สวนอะไรอ่ะ นายจำคนผิดแล้วล่ะเมื่อไซตามะพูดจบกาโร่ถึงกับอึ้งฮะนี่แกจำไม่ได้แม้แต่กระทั่งคนที่เกือบจะตายเพราะฝีมือแกเนี่ยนะแกล้อเล่นฉันอยู่ใช่ไหมนี่แกเรียกตัวเองว่าฮีโร่งั้นเหรออย่างน้อยๆก็ควรจะตั้งใจให้มากกว่านี้สิวะตอนนั้นน่ะแกเกือบจะฆ่าเมื่อกาโร่พูดมาถึงตอนนี้ไซตามะก็ยกมือขึ้นบอกให้กาโร่หยุดและพร้อมกับพูดไปว่าเอ้ยพอได้แล้วพอได้แล้วฉันได้ยินเรื่องที่นายพูดมามากเกินไปแล้วอ่ะมากเกินพอแล้วว่ะ จะพูดยังไงดีอ่ะมันน่ารำคาญชะมัดเลยอ่ะนายอ่ะพูดมากเกินไปแล้วเมื่อไซตามะพูดจบกาโร่ก็พูดกับไซตามะต่ออะไรนะเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่แกตอบคำถามฉันแบบนี้เนี่ยนะเป็นไปไม่ได้สำหรับแกฮีโร่คืออะไรกันไม่มีทางที่แกจะใช้ชีวิตด้วยเหตุผลงี่เง่าแบบนี้หรอกแกมันบ้าไปแล้วอ่ะมันอ่ะจะต้องมีอะไรสักอย่างในหัวของแกแน่นอนที่มันผิดปกติไปแน่ๆเลยอ่ะฉันว่าแกจะต้องรู้อยู่แล้วล่ะคำตอบของเรื่องนี้ไม่งั้นอ่ะแกจะไม่มีทางมีพลังมหาศาลโคตรอภิมหาศาลอะไรแบบนี้ได้แน่ตอบคำถามฉันมาซะแกคิดว่าฮีโร่คืออะไรกันในสายตาของแกเนี่ยฉันไม่ยอมแน่ๆถ้าแกไม่ตอบมา <laughs> ฉันไม่ยอมแน่ๆถ้าแกตอบแบบนี้เฮ้ยฟังฉันอยู่หรือเปล่ากาโร่เริ่มจะสติแตกส่วนไซตามะก็อยู่นิ่งๆหลังจากนั้นกาโร่ก็ใช้มือของตัวเองกำไปที่ผ้าคลุมของไซตามะกำไปที่คอเสื้อของไซตามะและพร้อมกับพูดต่อไปอีกว่าฟังอยู่หรือเปล่าวะเฮ้ยมองมาทางนี้สิเว้ยเฮ้ยเอ้ยแกอย่ามากวนทีนฉันนะเว้ยไอ้โล้นเมื่อได้ยินคำว่าไอ้โล้นขึ้นมาไซตามะก็หัวร้อนทันทีแล้วก็ตะโกนบอกกาโร่ไปว่าก็บอกแล้วว่าไม่รู้เว้ยมันน่ะเป็นแค่งานอดิเรกไงไอ้งั่งพร้อมกันนั้นไซตามะก็ทุบไปที่หัวของกาโร่แบบจังๆตูมกาโร่มืดมนอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับคิดในใจเจ้าหมอเนี่ยมันไม่ใช่ฮีโร่เลยสักนิดเจ้านี่มันไม่ใช่ฮีโร่ฉันคิดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันสู้กับฮีโร่อยู่แต่เจ้านี่มันไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าฮีโร่แม้แต่น้อยเลยหลังจากนั้นกาโร่ก็พูดกับไซตามะต่อนี่มันอะไรกันวะแกเป็นอะไรกันแน่เมื่อกาโร่พูดคำนี้ไซตามะก็พูดนิ่งๆบอกกาโร่แบบเฉยชาว่าฉันเป็นฮี ไซตามะยังไม่ทันได้พูดจบกาโร่ก็พูดแทรกออกมาว่าไม่แกมันไม่ใช่ฮีโร่ไม่มีทางที่แกจะเป็นฮีโร่ได้ตอนนี้ไซตามะยืนจ้องกาโร่แบบตาไม่กระพริบเลยทีเดียวและไซตามะก็พูดออกมาว่า อย่างนี้นี่เองเหรอกาโร่นายมีภาพลักษณ์ของฮีโร่ในอุดมคติในใจของนายอยู่แล้วสินะ ตอนเนี้ยฉันรู้แล้วสิ่งที่นายต้องการอย่างแท้จริงก็คือไม่ว่านายจะพยายามพร่ำเพรื่อแค่ไหนอยากจะเป็นมนุษย์ประหลาดที่มีความชั่วร้ายอย่างแท้จริงสักแค่ไหนอันที่จริงแล้วอ่ะสิ่งที่นายต้องการอยากจะเป็นก็คือฮีโร่ใช่ไหมล่ะ นายก็แค่ยอมแพ้ไปเสียก่อนนายเลยเปลี่ยนใจอยากจะเป็นมนุษย์ประหลาดแทนไงการที่จะนำสันติสุขมาสู่โลกใบเนี้ยนายเลือกเส้นทางของมนุษย์ประหลาดเพราะว่าอะไรงั้นเหรอเพราะว่ามันเร็วกว่าง่ายกว่าเส้นทางของฮีโร่ไงบทบาทของมนุษย์ประหลาดอ่ะย่อมง่ายเป็นธรรมดาอยู่แล้วแค่จัดการกับพวกฮีโร่ให้หมดส่วนกาโร่ก็ตั้งใจฟังแววตาของเขามันอึ้งอยู่หลังจากนั้นไซตามะก็ยังพูดต่อไปมันก็เหมาะสมแล้วนี่กับคนที่ขาดความมั่นใจอย่างนายส่วนกาโร่ก็นิ่งไปเลยครับส่วนไซตามะก็เฝ้ามองกาโร่ยืนมองกาโร่อย่างน่ากลัวราวกับว่าไซตามะเองเป็นตัวร้ายไซตามะยังพูดต่อไปอีกว่าแต่ว่านาย จะไม่มีวันเอาชนะฉันได้หรอก ความสงบสุขจากความหวาดกลัวงั้นเหรอ นายจะไม่มีทางทำได้หรอกตราบใดที่นายยังเอาชนะฉันไม่ได้ มันจะไม่มีทางสำเร็จ และจะไม่มีวันเป็นไปได้ งานอดิเรกที่เล่นเป็นมนุษย์ประหลาดครึ่งๆกลางๆอย่างนายเทียบกับงานอดิเรกที่เป็นฮีโร่แบบจริงจังของฉันไม่ได้ ต่อให้มันเป็นทั้งหมดที่ฉันมีฉันก็จะไม่มีวันแพ้นายแน่ๆ ถึงมันอาจจะเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆก่อนเข้าเส้นชัยก็ตามแต่คนที่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆก็ไม่มีทางสำเร็จหรอก นายไม่สามารถเป็นความชั่วร้ายที่แท้จริงได้หรอก แล้วนายจะทำอย่างไรต่อไปเหรอ นายจะทำอะไรหลังจากนี้ล่ะ กาโร่ถึงกับอึ้งและเงียบไปเลย หลังจากนั้นเกราะที่อยู่บนหัวของกาโร่มันก็แตกออก เพียง ไซตามะที่ยืนมองอยู่ถึงกับอึ้ง การแตกออกมาของเกราะนี้ทำให้เราเห็นส่วนศีรษะที่เป็นมนุษย์ของกาโร่แสดงว่าร่างกายของกาโร่ที่เป็นมนุษย์ยังถูกห่อหุ้มอยู่ในร่างกายของมนุษย์ประหลาดนั่นเอง กาโร่พูดด้วยความสิ้นหวังมาว่า แล้วฉันควรจะทำอะไรต่อไป และทุกอย่างมันก็เงียบลง และภาพก็ตัดมาที่แววตาแววตาหนึ่ง แววตาอันน่ากลัวที่กำลังจ้องไซตามะกับกาโร่อยู่ แววตานี้มันช่างอำมหิตและน่ากลัวเหลือเกิน แววตาอันน่ากลัวนี้นั่นก็คือแววตาของคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คิงมองเหตุการณ์ทั้งหมด และคิงก็บอกกับฟุบุกิว่าทุกอย่างมันจบลงแล้ว ส่วนฟุบุกิที่มองเหตุการณ์อยู่เช่นเดียวกัน ก็บอกว่ายังนะ เพราะกาโร่ยังไม่ได้ตายไป เจ้ามนุษย์ประหลาดกาโร่มันยังมีชีวิตอยู่ และภาพก็ตัดมาที่ไซตามะกับกาโร่ที่กำลังพูดคุยกันอยู่ หลังจากการต่อสู้สิ้นสุดลงแล้ว ไซตามะได้พูดออกไปว่า อ๋อ ฉันจำได้แล้วอ่ะ นายก็คือคนคนนั้นอ่ะ คนที่กินแล้วไม่จ่าย นายคือคนที่ชักดาบคนนั้นสินะ นายจะทำอะไรต่อไปงั้นเหรอ เริ่มจากการไปจ่ายค่าอาหารก่อน เป็นไงล่ะ ฉันน่ะไม่สนใจหรอกว่าแกจะทำอะไรต่อไปหลังจากนั้น อยากจะทำอะไรก็เชิญเลย ส่วนกาโร่ที่ฟังอยู่ก็นิ่งไป กาโร่ก็พูดกลับคืนมาว่า สิ่งที่ฉันอยากจะทำงั้นเหรอ มันจบไปตั้งแต่ที่เอาชนะแกไม่ได้แล้วอ่ะ ฉันไม่มีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป เมื่อกาโร่พูดว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ ไซตามะก็รีบพูดทักทันทีครับว่า เอ้ยเอ้ยอย่ามาโทษฉันสิ ฉันไม่ได้สนใจว่านายจะทำอะไรกับชีวิตของนายเองนะ เมื่อไซตามะพูดว่าไม่สนใจอะไรเลย กาโร่ก็เลยถามไซตามะว่าจะทำอย่างไรต่อไป กาโร่พูดออกมาว่า แล้วแกไม่อยากจะฆ่าฉันงั้นเหรอ ฮีโร่บางคนน่ะอยากจะทำจนใจจะขาดแล้วนะเว้ย ส่วนไซตามะก็ตอบไปว่า ไม่มีฮีโร่คนไหนอยากจะฆ่าคน เพราะเขากินแล้วชักดาบหรอกนะ ทุกคนล้วนมีความผิดกันมาก่อนทั้งนั้นล่ะ แม้แต่ตัวฉันเอง และไม่นานหลังจากนั้นก็มีเสียงเสียงหนึ่งพูดจากทางด้านหลังของไซตามะ ไม่ เสียงนั้นนั่นก็คือหน้ากากหวานนั่นเองหน้ากากหวานยังพูดต่อไปอีกว่ามันไม่ถูกต้องหน้ากากหวานใช้มือของตัวเองจับไปที่ไหล่ของไซตามะพร้อมกับบีบเบาๆและก็พูดต่อไปว่าถ้าปล่อยให้มันมีชีวิตต่อไปมันต้องล่าฮีโร่ต่อไปอย่างแน่นอนกาโร่มันจะต้องโดนประหารที่นี่ณตอนนี้ทุกคนเห็นด้วยว่ากาโร่สมควรตายนะงั้นหลบไปก่อนส่วนไซตามะก็พูดออกมาว่าฉันไม่เห็นด้วยสักหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวสิฉันไม่อยากให้การทะเลาะวิวาทกันนิดหน่อยกลายเป็นการฆ่ากันนะและเรื่องนี้มันก็จบไปแล้วด้วยส่วนจักรพรรดิเด็กก็ตะโกนออกมาว่าก็เพราะว่ามันสูญเสียพลังไปแล้วเราจะต้องทำในตอนนี้มันเป็นหน้าที่ที่ควรจะทำนะครับส่วนไซตามะที่ได้ยินจักรพรรดิเด็กพูดออกมาไซตามะก็พูดสวนไปว่าหน้าที่ที่ควรทำงั้นเหรอเนี่ยนายเข้าใจความหมายของมันหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ยมันก็เลยเวลานอนของเด็กมาแล้วนะเมื่อไซตามะด่าจักรพรรดิเด็กไปจักรพรรดิเด็กก็เริ่มโกรธขึ้นมาทันทีพร้อมกับด่าคืนไปว่านายไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแผนปฏิบัติการนี้ซะหน่อยหุบปากไปเลยไอ้เจ้ามนุษย์ประหลาดนั่นน่ะมันใช้วิธีสกปรกในการลักพาเด็กมานะเมื่อจักรพรรดิเด็กพูดจบไซตามะก็ถึงกับนิ่งไปพร้อมกับหันไปคุยกับกาโร่ว่า นายทำลงไปถึงขนาดนั้นจริงๆเหรอส่วนกาโร่ก็ตอบไซตามะไปว่ามันไม่สำคัญอะไรอีกแล้วล่ะหลังจากนั้นซอมบี้แมนก็พูดออกมาว่า เราปล่อยมันไปไม่ได้นะนายก็รู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วนี่ส่วนจีนอสที่ยังมีสติอยู่ก็คิดในใจสิ่งที่เจ้าพวกนี้ต้องการก็คือใช้เสียงส่วนมากบังคับให้เกิดการประหารขึ้นสินะและหลังจากนั้นภาพก็ตัดไปที่เหล่าฮีโร่ที่โดนอัดสะบักสะบอมไม่พร้อมที่จะพูดคุยแต่ยังมีสติอยู่บ้างบางคนก็สลบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นหมูเทพที่ยังมองเหตุการณ์อยู่แต่ก็ยังไม่สลบไปได้แค่มองเหตุการณ์ไม่สามารถพูดออกมาได้อตอมิกซามูไรก็เช่นเดียวกันเขาได้แค่มองดูส่วนปุริปุริพีซันเนอร์สามารถยืนขึ้นมาได้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงดาร์กชายที่พยายามที่จะลุกขึ้นมาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะโดนกาโร่อัดไปอย่างสะบักสะบอมส่วนแฟลชประกายแสงที่ต่อสู้กับกาโร่ด้วยความเร็วได้อย่างสนุกและได้อย่างมันสุดๆเลยก็สลบแน่นิ่งไปรวมถึงทัตสึมากิก็สลบแน่นิ่งไม่มีสติใดๆณตอนนี้ไม่ได้รับรู้ว่าเหตุการณ์มันกำลังเกิดอะไรขึ้นรวมไปถึงฮีโร่คลาส A คนอื่นๆที่เป็นลูกน้องที่เป็นลูกศิษย์ของอะตอมิกซามูไรด้วยทั้ง3คนก็สลบไปแล้วนะตอนนี้อีกมุมหนึ่งนั่นก็คืออสุจิดำที่กำลังแอบซ่อนเพื่อเอาชีวิตรอดกำลังมองเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ส่วนคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเขาไม่ได้รับบาดแผลเขาไม่ได้รับการบาดเจ็บใดๆเลยในศึกมนุษย์ประหลาดครั้งนี้ ถือว่าเป็นสุดยอดของเราฮีโร่ตัวจริง เพราะไม่ได้รับความเสียหายหรือโดน damage ใดๆทั้งสิ้น ผมอวยครับ เพราะว่าเขาสุดยอดมากๆ ไม่นานหลังจากนั้นก็มีเสียงตะโกนออกมาจากทางด้านข้างของตัวคิง เอ้ยคิง นายอยู่แถวนี้หรือเปล่า เสียงนั้นก็คือเสียงของซิลเวอร์แฟง ซิลเวอร์แฟงยังไม่ได้ตาย แต่เขาติดอยู่ในก้อนหินขนาดใหญ่ ซิลเวอร์แฟงไม่สามารถออกมาได้เลยอ้อนวอนให้คิงเป็นคนช่วยเหลือ คิงเข้าไปช่วยเหลือแต่ก็ยกก้อนหินก้อนใหญ่นั้นไม่ได้ คิงเลยให้ฟุบุกิที่รักของผมช่วยใช้พลังจิตของตัวเองยกก้อนหินก้อนนั้นขึ้น หลังจากนั้นก็ยกขึ้นได้อย่างสบาย และไม่นานหลังจากนั้นซิลเวอร์แฟงก็สามารถออกมาได้ เมื่อซิลเวอร์แฟงออกมาแล้วก็ขอบคุณคิงเป็นการยกใหญ่เลยทีเดียว และไม่นานหลังจากนั้นซิลเวอร์แฟงก็กระโดดไปหากาโร่แล้วก็ไซตามะซิลเวอร์แฟงพูดออกมาว่า เฮ้ย ขอโทษทีนะที่มาขัดจังหวะ แต่เจ้าหมอเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของฉัน จะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะเป็นคนจัดการเอง และไม่นานหลังจากนั้นซิลเวอร์แฟงก็หายวาบมาอยู่ต่อหน้าของไซตามะและหน้ากากหวานทันที หน้ากากหวานเห็นดังนั้นก็พูดออกมาว่า ถ้านายจัดการเองนายจะทำอะไรกับมันเหรอ ส่วนซิลเวอร์แฟงก็ตอบไปว่า ชีวิตที่ทุกคนประสบอยู่เป็นได้ทั้งจุดจบและบทเรียนที่ดี ให้ฉันเป็นคนจัดการ ให้ฉันเป็นคนจบมันเถอะ และซิลเวอร์แฟงก็หันไปคุยกับไซตามะ คุณไซตามะ ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยหยุดลูกศิษย์บ้าบอคนนี้ของฉันเอาไว้ได้ และไซตามะก็มองไปที่ซิลเวอร์แฟง สีหน้าของซิลเวอร์แฟงตอนนี้มีสีหน้าอันน่ากลัวขึ้นมา และเขาก็เดินไปหากาโร่ต่อหน้าของซิลเวอร์แฟงนั้นก็คือกาโร่นั่นเอง กาโร่ได้หันขึ้นมาและมองหน้าของซิลเวอร์แฟงพร้อมกับพูดไปว่า ฉันไม่อยากจะฟังแกเทศนาอีกต่อไปแล้วจะฆ่าก็รีบๆฆ่าเหอะไอ้แก่หนังเหนียว ไม่นานหลังจากนั้นซิลเวอร์แฟงก็ยกมือขึ้น พร้อมกับพูดไปว่า แกไอ้ลูกศิษย์หน้าโง่เอ้ย หลังจากนั้นซิลเวอร์แฟงก็ใช้มือของตัวเองทุบไปที่ศีรษะของกาโร่ กาโร่แน่นิ่งไป ส่วนซิลเวอร์แฟงก็เดินไปหากาโร่และจับหัวของกาโร่ดึงผมขึ้นมา ยืนขึ้นมาและดูหน้าของกาโร่พร้อมกับพูดไปว่า แกใช้ความแข็งแกร่งของแกไปในทางที่ผิด หลังจากนั้นซิลเวอร์แฟงก็ต่อยไปที่หน้าของกาโร่แบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งซิลเวอร์แฟงยังพูดต่อไปอีกว่า แกมีอะไรอยากจะซักถามอะไรไหมสิ่งที่แกทำลงไปพูดมาสิกาโร่ได้แต่แน่นิ่ง ฟังซิลเวอร์แฟงพูดอยู่เท่านั้น หลังจากนั้นซิลเวอร์แฟงก็เริ่มลงมืออีกครั้ง ใช้ศิลปะการต่อสู้ของตัวเอง โจมตีใส่กาโร่แบบไม่ยั้ง กาโร่ไม่สามารถป้องกันอะไรได้เลย เพราะการต่อสู้ของซิลเวอร์แฟงมันสุดยอดเอามากๆการต่อสู้ระหว่างสองคนนี้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง แต่มันเป็นในลักษณะของซิลเวอร์แฟงโจมตีกาโร่เพียงฝ่ายเดียวในระหว่างที่กาโร่กำลังโดนการโจมตีของซิลเวอร์แฟงอยู่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น กาโร่ก็คิดในใจ นี่มันไม่ใช่การโจมตีปกติของตาแก่นี่นะ การโจมตีที่ปวกเปียกแบบเนี้ยมันทำให้ฉันนึกถึง ตอนที่ฉันโดนไล่ออกมา มันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน หรือว่า และแล้วซิลเวอร์แฟงก็หยุดการโจมตี กาโร่ยังคิดต่อไปว่าหยุดทำไมอะส่วนหน้ากากหวานนั้นเห็นซิลเวอร์แฟงหยุดไปก็เดินเข้ามาคุยกับซิลเวอร์แฟงและพร้อมกับพูดไปว่ากำจัดมันซะซิลเวอร์แฟงนายเองที่พูดว่าจะจบเรื่องนี้นี่นะจักรพรรดิเด็กก็พูดเสริมออกมาว่าถ้าคุณไม่อยากให้มือของคุณแปดเปื้อนแล้วก็ให้ผมเป็นคนจัดการเองนะครับส่วนซิลเวอร์แฟงนั้นก็บอกทุกคนไปว่ารอสักประเดี๋ยวจะได้ไหมหน้ากากหวานรีบพูดทันทีไม่ได้มันจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ประหลาดอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อย่าปล่อยให้มันรอดแม้แต่วินาทีเดียวส่วนซอมบี้แมนก็รีบพูดออกมาว่าเราเข้าใจดีครับว่าคุณเสียใจแค่ไหนแต่ดูสิกาโร่ดูเหมือนคนที่ไม่ต้องการมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วเมื่อจบการสนทนาทุกอย่างมันก็เงียบไปท่ามกลางความมืดไซตามะได้พูดออกมาว่า นายอยากจะจบแบบนี้จริงๆเหรอที่ฉันชนะนายอ่ะนายปล่อยให้จบแบบนี้จริงๆงั้นเหรอส่วนกาโร่ก็อึ้งอยู่และเขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรส่วนหน้ากากหวานก็พูดออกมาว่าฉันจะดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมตายซะ และภาพก็ตัดมาที่กาโร่กาโร่กำลังมองเห็นอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งในตาของเขามีรูปของเด็กคนหนึ่งกำลังวิ่งตรงมาที่เขานั่นก็คือทาเลโอทาเลโอได้พูดออกมาว่าหยุดก่อนครับหยุดก่อนได้โปรดหยุดก่อนหยุดเดี๋ยวนี้ส่วนจักรพรรดิเด็กที่เห็นทาเลโอตะโกนมาแต่ไกลบอกให้ทุกคนหยุดก็สงสัยและถามทาเลโอไปว่ามีอะไรงั้นเหรอส่วนทาเลโอก็ตอบไปว่าพวกนายใจร้ายเกินไปแล้วนะนายคนเนี้ยเขาช่วยชีวิตผมไว้อะพวกนายเป็นฮีโร่ไม่ใช่หรือไงอะทำไมทำถึงขนาดนี้เมื่อหน้ากากหวานเห็นทาเลโอพูดดังนั้นหน้ากากหวานก็เข้ามาคุยกับทาเลโอใช่แล้วเจ้าหนูพวกเราคือฮีโร่และตอนนี้พวกเรากำลังต่อสู้เพื่อสันติภาพอยู่นะเจ้าหนูถอยไปก่อนถอยไปหน่อยจะได้ไหมส่วนทาเลโอได้ยินดังนั้นก็พูดออกมาว่าพวกคุณน่ะทำอะไรกันส่วนหน้ากากหวานก็รีบปลอบทาเลโอไปว่าไม่ต้องกังวลหรอกน่าไม่มีอะไรหรอกพวกคุณโกหก คุณกำลังจะฆ่าเขาใช่ไหมผมได้ยินว่าพวกคุณกำลังจะฆ่าเขาคุณกำลังพูดว่าตายซะ เขาช่วยชีวิตผมไว้ตั้ง2 ครั้งนะ ก่อนที่พวกฮีโร่จริงๆจะโผล่มาซะอีก หนีไปครับหนีไปพี่ชายหนีไป หนีไปครับหนีไปในระหว่างที่ทาเลโอกำลังร้องให้กาโร่หนีไปด้วยความกล้าทั้งหมดที่เขามีอยู่นั้นระหว่างนั้นหน้ากากหวานก็ผลักทาเลโอล้มลงทันทีทาเลโอร้องออกมาด้วยความเจ็บโอ้ยส่วนหน้ากากหวานนั้นก็พูดกับทาเลโอว่าแกไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างไอ้หนูไอ้เจ้าเนี่ยมันคือมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติที่คุกคามมวลมนุษยชาตินะทาเลโอที่ล้มลงไปแล้วก็ลุกขึ้นด้วยความกล้าจากหลังจากนั้นทาเลโอก็ใช้แขนของตัวเองกอดไปที่ขาของหน้ากากหวานแล้วก็พูดออกมาว่าเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่ หยุดนะหยุดนะ หน้ากากหวานพยายามจะสลัดทาเลโอออกด้วยการยกขาขึ้นส่วนทาเลโอนั้นก็กอดขาของหน้ากากหวานไว้แน่น พี่ชายครับหนีไปหนีไป และหน้ากากหวานก็จับไปที่หัวของทาเลโอพร้อมกับพูดว่าสิ่งที่นายทำไปนั่นน่ะมันไม่ถูกต้องส่วนทาเลโอก็พูดด้วยความแน่วแน่ต่อไปว่าหนีไปเร็วครับหนีไปเร็วในระหว่างที่ทาเลโอและหน้ากากหวานกำลังยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นั้นไซตามะก็พูดกับกาโร่ว่านายว่านายเป็นอะไรกันแน่ส่วนกาโร่ที่ฟังไซตามะพูดก็มีแววตาอันแน่วแน่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซอมบี้แมนที่เห็นแววตาของกาโร่มีแววตาอันแน่วแน่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ตกใจมากๆเลยและก็คิดในใจแววตานั้นมันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งซอมบี้แมนก็ตะโกนบอกทุกคนว่าแย่แล้วจับเจ้านั่นแล้วจับเจ้านั่นไว้กาโร่มันกำลังจะกาโร่นั้นเดินเข้าไปหาทุกคนแบบช้าๆอย่างช้าๆและหลังจากนั้นกาโร่ก็วับหายไปกับตาทุกคนไม่สามารถมองทันได้เลยว่ากาโร่หลบไปทางไหนตอนนี้กาโร่หายวับไปกับตาแล้วเหล่าฮีโร่คนอื่นๆถึงกับอึ้งเลยทีเดียวเพราะมองไม่ทันและก็ต่างพูดกันว่าให้ตามหากาโร่ตามหากาโร่มันกำลังจะหนีแล้วทุกคนตกใจเป็นอย่างมากท่ามกลางความมืดมนไม่มีใครที่เห็นกาโร่เลยหลังจากนั้นความเงียบสงบมันก็กลับคืนมายังเมืองนี้ท่ามกลางซากปรักหักพังไซตามะยืนอยู่เพียงลำพังคนเดียวกับซากปรักหักพังไซตามะยืนนิ่งๆแล้วก็คิดในใจ สุดท้ายค่ำคืนอันยาวนานนี้ก็จบลงสินะพร้อมกับแสงอรุณยามเช้า นั่นก็คือสิ่งที่อยู่ต่อหน้าของไซตามะมันคือแสงตะวันดูสังเกตดีๆนะครับอันไหนเป็นแสงตะวันอันไหนเป็นหัวของไซตามะและในตอนนี้มันก็เช้าแล้วไซตามะได้มีคำพูดหนึ่งออกมาก่อนที่เรื่องนี้จะจบไป เอ้าบ้านตูหายไปไหนวะ และแล้วเรื่องมันก็จบเพียงเท่านี้ครับและแล้วมันก็จบไปแล้วนะครับกับศึกไซตามะปะทะกาโร่ศึกอันยาวนานนี้ใครว่าไซตามะเป็นตัวประกอบไม่ประกอบนะครับเพราะการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้มันยาวนานซะเหลือเกินขอบคุณมากๆเลยครับที่ทุกคนดูจบตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนที่8ครับผมหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะรวมตอนนะครับเผื่อใครที่อยากจะดูทีเดียวหรือรวดเดียวเลยก็อย่าลืมติดตามกันครับผมขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ยังติดตามอยู่ครับขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ติดตามใหม่ครับรักทุกคนมากๆเลยครับและในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพจ OPM-TF ครับที่กรุณาให้ยืมคำแปลครับและเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามเพจนี้ด้วยนะครับสามารถเข้าไปอ่านตอนปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันครับพี่ๆเขาแปลไว้ดีมากๆเลยและวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมและอย่าลืมพูดคุยกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ อ้อรักทุกคนรักมากๆครับผม